สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Blade of God X นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือสไตล์ Dark Souls นั่นเองมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยท่านผู้ชมครับณตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับก็เหมือนจะมีตัวละครให้เราเลือกทั้งหมด3ตัวละครเนาะ ตัวที่เล่นได้นะตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวกลางที่เป็นแม่ชีแบบนี้นะครับผมนะผมเรียกแม่ชีแล้วกันนะก็จะเป็นอาวุธนะครับตัวดาบนะ แบบนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้เป็นเคียวเนาะแต่ตัวปืนน่าจะต้องรอปลดล็อกเนาะผมเล่นตัวเคียวแล้วกันนะครับ ดีไหมเนี่ย แต่ตัวนี้มันก็เด็ดเนาะเราเอาตามปรารถนาที่เราปรารถนาดีกว่าเราเล่นตัวนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับถึงผมจะชอบเคียวนะแต่เราชอบตัวละครผู้หญิงมากกว่านะ โอเค อันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกจริงนะครับสเปคมือถือที่เปิดกราฟิกสุดๆแล้วประมาณนี้นะสำหรับมือถือผมนะครับ ในช่วงแรกก็อาจจะมีให้เราแบบทำการต่อสู้ หรือว่าฝึกสอนเรานะครับให้ทำการต่อสู้กับบอสก่อนเดี๋ยวไปเล่นจริงๆอะครับมันจะเล่นเป็น chapter นะคือสู้กับพวกลูกสมุนก่อนแล้วก็เจอพวกระดับบอสอะไรประมาณนี้นะโอดิน มาครับ มันจะโหดสักแค่ไหน หลบก่อนหลบก่อนอู้ my god ใจเย็นพี่ นี่โดนไปดิโดนไปดิ แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเหมือนเขาลดความยากลงมานะครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยรอ skill ผมก่อน รอ skill ผมก่อน โชว์ไฟเรียบร้อยครับล้มเลย เรียบร้อยแล้วนะคืออย่างที่บอกไปมันลดความยากลงมานะคือถ้าจริงๆถ้าเป็นระดับแบบยากแบบเดิมๆอ่ะผมว่ามันโหดกว่านี้นะมันจะมีร่างสองอยู่หรือเปล่านะ ดูครับ นี่ มีต้นไม้แบบนี้มาทำให้นึกถึง Elden Ring เลยนะครับนะ ตัวเกมที่เป็นต้นไม้นะ กด skip ได้เลยจริงๆอ่ะเคยเล่นตัวเกมมันมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะน่าจะเป็นอีกภาคหนึ่งนะ แต่ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่ภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรทำนองนี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็นะตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Wake up Who are you นะเรา skip ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องจริงๆแล้วนะครับ อ่ะ มี skill ต่างๆนะครับคือ skill ในเกมนี้ มีอะไรให้แบบปลดล็อกแบบเยอะมากนะครับเนี่ยมันจะเล่นเป็น chapter อย่างที่บอกไปนะครับเรามาตรงนี้ แล้วก็โดนกอดแบบนี้นะครับแล้วก็จะเลือก chapter ที่จะเล่น มันเลือกได้แค่ chapter เดียวอยู่แล้ว chapter 1แล้วก็เล่นด่าน1นะครับเนี่ยมาเล่นเป็นchapter แบบเนี้ยเราเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ battle อันนี้คือบอสใน chapter แรกนะครับ ช่วงแรกมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับเหมือนทุกๆเกมนะครับใน chapter 1 chapter 2นะครับมันจะเริ่มยาก chapter หลังๆแล้วก็โหมด hard หรืออะไรแบบนี้ไม่แน่ใจเกมนี้มันมีโหมด hard ด้วยหรือเปล่านะ มาแล้วเฮ้ยเหมือนมันปรับใหม่หรือเปล่าปกติมันจะได้สู้ในนรกนะ นี่ปกติมันจะได้สู้ในนรกนะแล้วก็ไปเจอบอสแต่อันนี้มันสู้แบบนี้เหรอ อย่าบอกว่าเข้าไปเจอบอสเลยนะ แล้วมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า <laughs> คือนิดเดียวพี่ก็เอานะดูภาพดิท่านผู้ชม เนียนกริบเลยนะ นี่ มากันแล้วนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้นะเดี๋ยวเราดูว่าเราจะทำการต่อสู้ได้หรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะ กระซวกนี่ล้มนะครับตาม step นะ นี่โดนฟันไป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  ฟัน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  เชิบเชิบเชิบบอสแม่งตื่นแน่เลยถึงครึ่งหลอดไหมเนี่ย ถอยกัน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  โดนทีนี้น่าจะหนักเลยนะ ถอยกันถอยกัน stun นี่ไม่ล้มว่ะ โอ้ยโดน โอ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน นี่ขนาดแบบยังไม่ใช่แบบร่างโหดๆนะ นี่ ฟันเข้าอยู่นะครับถึงไม่ติดสตัน มันมาโหมดบ้าคลั่งแล้วโอ้โหโดนครับ นี่กระซวกไป skill ไป เรียบร้อยสบายๆนะบอสตัวแรกนะครับ จบแล้วเหรอ ไวไปหรือเปล่านะครับ นี่ครับได้รับ item ปิ้ง skip เลยนะครับ เก็บของให้หมดนะมันจะเป็น item ที่ drop นะครับมันจะเป็นโอกาสที่จะ drop นะแล้วก็เลเวลเรา up ด้วยนะครับตรงนี้เนาะ ก็ผ่านตัว ภารกิจตรงนี้แล้ว มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักตัวหนึ่งนะ ตัวบอสตัวถัดมานะครับ เหมือนกับว่าเขาให้เราแบบเจอลูกกระจอกนิดเดียวแล้วไปสู้กับบอสเลยนะนี่เป็น skill ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ โอเควิ่งขึ้นไปได้ทำการต่อสู้กับบอสเลยมั้ง ถ้ามีประตูเข้ามาก็น่าจะใช่นั่นไง นี่ครับหวดมีน้องผมแดงมาแล้ว มีสองร่างแล้ว นี่ครับสองร่างแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน ปึ๊บ หยิบ item ก่อนครับ เราจะได้เข้าไปทำการต่อสู้กับบอสในนี้ ปึ๊บ นี่ท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นการเปิดตัวบอสแบบอลังการแบบอีกตัวหนึ่งนะ เหมือนเขาปรับรูปแบบเกมใหม่เลย ให้เจอลูกกระจอกนิดเดียวนะ แต่ไม่รู้ว่าด่านหลังๆจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ในช่วงแรกอะปรับใหม่หมดเลยนะ ได้ทำการสู้กับบอสแบบนี้นะครับ เฮ้ย เจ๋งขึ้นนะ นี่ บอสมันก็ไม่ได้สู้ยากนะครับ ในช่วงแรกอะ ในช่วงแรกนะ ต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่งในช่วงแรก ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ยังโหด โอเค นี่แน่ ตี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 โอเคครับผม อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆ main menu นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโหมดที่เราสามารถเข้าไปเล่นตรงนี้ได้นะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องพวก chapter 1-1 1-2 -3 อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเขาปรับรูปแบบการเล่นใหม่อ่ะ คือเจอมอนนิดนึงนะครับ แล้วก็เจอบอสเลย เนาะ แล้วก็ด้านขวาล่างนะครับ มีระบบ skill นะครับ เราสามารถปลดล็อก skill ทักษะของตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้ unlock นะ skill มันมีเยอะนะ แล้วก็มีร่างตัวละครนะครับ ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวละครที่เอามาใส่นะครับ คล้ายๆการ์ดอ่ะ เนี่ยเอามาใส่เพิ่มความสามารถ skill เพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวมี skill ให้เราแบบใส่อีกเยอะเลย คือเกมเนี้ยมี skill แบบเยอะมากแบบจัดเต็มเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ในกระเป๋าเรานะครับ มีพวกของต่างๆนะครับ คือเกมนี้น่าจะมีกาชาด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นกาชาอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นพวกคอที่ได้จากบอสมั้ง ใช่แหละนะ เมนูมันยังเปิดไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกแคมเปญนะครับ Arena นะครับ Soul Hunter นะ To Soul Hunter นะครับปลดล็อกที่ประมาณ เล่นไม่ถึง 3-2 นะครับ แล้วก็ตัว Adventure อะไรประมาณนี้นะ กาชาก็น่าจะมีนะ เคยเล่นก่อนหน้านี้มันจะมีพวกกาชาสุ่มอาวุธ จะเล่นก็เล่นตาม quest แบบนี้นะครับ เขาจะพาเรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นเป็น chapter ไปเรื่อยๆ อะไรทำนองนี้นะ ถือว่าสนุกดี ใครที่สนใจก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ